สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Siam FreeStyle นะคะ รายการนี้มีดีกว่าพาเที่ยวค่ะพบกับนิวนะคะ วันนี้นิวมาคนเดียวเพราะว่าพี่นนท์เนี่ยติดภารกิจสำคัญนะคะ ต้องไปดูสถานที่ท่องเที่ยวไว้คราวต่อไปที่จะพาไปนะคะ วันนี้มาเที่ยวกับนิวค่ะ ตอนนี้นะคะนิวยืนอยู่ที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดจันทบุรีค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะมีความน่าสนใจยังไงตามนิวไปเลยค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะนิวมาอยู่กับท่านผอ.ทวีจินดาไมกุลค่ะผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะคะ สวัสดีค่ะท่านผอ.
สวัสดีครับ
ค่ะก่อนอื่นเลยค่ะท่านผอ.นิวมีความสนใจในเรื่องของศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำมากๆเลย ว่าที่นี่เนี่ยเขาก่อตั้งขึ้นมาเมื่อไหร่ แล้วก็มีความเป็นมายังไงบ้างคะท่านผอ.
ครับสำหรับการจัดตั้งสถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติ6รอบพระชนมพรรษานะครับ มีความเป็นมาดังนี้นะครับ สืบเนื่องจากเมื่อปีพ.ศ. 2542 นะครับ เป็นปีที่ครบ
ค่ะ
รอบพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระชนมายุครบ6รอบพระชนมพรรษานะครับ ทางศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งเบนนะครับ ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับ ได้จัดทำโครงการเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขึ้น
ค่ะ
จำนวน3โครงการในพื้นที่ แหลมเด็ดแห่งนี้นะครับโครงการแรกเป็นโครงการ
ค่ะ
จัดตั้งศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับ ซึ่งอยู่ติดกับอควาเรียมนะครับ
ค่ะ
เป็นศูนย์ที่ อนุบาล เด็กวัยอ่อนนะก่อนเข้าการศึกษาประมาณ
ค่ะ
3-6 ขวบนะครับ เพื่อบรรเทาภาระความเดือดร้อนของชาวบ้านนะครับ ในเรื่องที่ว่าต้องทำมาหากินไม่มีเวลาไปดูลูกหลานนะครับ เราก็ได้จัดตั้งศูนย์แห่งนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นแหล่งให้ความรู้กับเด็กๆก่อนเข้าเรียนนะครับ
ค่ะ
ในส่วนที่2นะครับเป็นการจัดตั้ง สวนลูกชาติบริเวณแหลมเสด็จแห่งนี้ เพื่อเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจนะเพื่อเป็นที่ตั้งแคมป์เพื่อเป็นที่สันทนาการ
ค่ะ อืม
ของชาวบ้านนะครับกับผู้ศึกษาดูงาน
ค่ะ
ในส่วนที่3เป็นการจัดตั้งสถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติขึ้นมานะครับ
ค่ะ
ซึ่งเมื่อเราจะตั้งเสร็จความทราบถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้มี พระราชทานนามมาว่า สถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติ6รอบพระชนมพรรษา
อืม
ที่มานะครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะอย่างที่ท่านผอได้บอกไว้นะคะว่าที่นี่มีความน่าสนใจมากเลยตอนนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณท่านผอมากที่มาร่วมรายการแล้วก็มาให้ความรู้เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของสถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติแห่งนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ ครับ
คุณผู้ชมคะข้างในนะคะจะมีความน่าสนใจยังไงมีสัตว์อะไรบ้างตามนิวมาเลยค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะนิวก็อยู่กับพี่ปรียาภาศรีประดัดค่ะซึ่งวันนี้พี่ขอเรียกพี่โหน่งนะคะพี่โหน่งจะพาเราเนี่ยมาเที่ยวภายในศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำแห่งนี้ค่ะพี่โหน่งคะเราจะเริ่มจากตรงจุดไหนดีคะพี่
ค่ะ อ๋อก็เดี๋ยวเราเข้ามาตรงทางเข้านี่เราก็คงจะเริ่มไปทางด้านนี้ก่อนเลยนะคะเพราะว่าในสถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำของเราเนี่ยได้จัดกลุ่มของประเภทสัตว์น้ำไว้4กลุ่มด้วยกันนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ อืมค่ะ
ก็จะมีทั้งกลุ่มของปลาเศรษฐกิจ
ค่ะ
ปลาสวยงาม ปลาสวยงามที่อยู่ตามแนวปะการัง
ค่ะ อืม
ปลาที่มีรูปร่างแปลกและมีพิษด้วยนะคะ
โอ้โหน่าสนใจทีเดียวค่ะ
เดี๋ยวเรามาทางด้านนี้เนี่ยเราจะเจอปลาที่มีรูปร่างแปลกและมีพิษ
ค่ะ
อย่างเช่นตัวนี้นะคะ
โอ้โห
ก็เป็นปลาปักเป้าหนามทุเรียน
เราเห็นกันบ่อยนะคะเวลาก็แขวนขายกันอยู่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ปลาปักเป้าปลาปักเป้าเนี่ยจะมีทั้งน้ำจืดและน้ำเค็มนะคะ
อืมค่ะ
ทุกชนิดเนี่ยมีพิษหมดเลย
ค่ะ
เนี่ยค่ะก็จะมีหลายชนิดด้วยกันทางด้านนี้ก็จะเป็น
โอ้ยตัวนี้ตัวน้อย
ปลาปักเป้า กล่องเห็นไหมคะว่าปากนิดจมูกหน่อยหน้าตาสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมน่ารักทีเดียว
อ๋อค่ะ <laughs> เหมือนกล่องนะคะ
ปักเป้าหนังปักเป้าจุดดำ
ค่ะ อืมค่ะ
นะคะทุกชนิดมีพิษหมดเลยค่ะเราอย่าไปยุ่งกับเขานะคะถ้าเราได้ทานไปสักพักหนึ่งเนี่ยก็จะทำให้เราชาปลายมือปลายเท้าแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาค่ะ
อืม ใช่ค่ะ มีพิษนั่นเองอืมค่ะพี่
แล้วก็อย่างตัวนี้ก็จะมี เป็นหนาม นะคะถ้าเกิดว่าเราไปเหยียบเขาเนี่ยหนามเขาจะหักแล้วก็ทิ่มตำเราเพราะว่า
ค่ะ
หนามเขาเป็นลักษณะของหินปูนไงคะก็คือว่าหักง่ายเปราะง่าย
อืม นี่คือเม่นทะเล
ใช่ค่ะเป็นเม่นทะเลแต่นี้ทีนี้ว่าเราโดนพิษของสัตว์ทะเลทิ่มตำเนี่ยมันเจ็บปวด
เม่นทะเลค่ะ ค่ะ
ความเจ็บปวดนี้เรามีวิธีการแก้ให้บรรเทาเบาบางลงนะคะ
อ่า ได้เลยค่ะพี่
ค่ะก็คือว่าหาอะไรก็ได้ที่เป็นกรดอ่ะ ไม่ใช่น้ำกรดนะคะ
เป็นน้ำมะนาว
ใช่น้ำส้มสายชูนะคะก็ใส่ไปในบาดแผลจะช่วยลดความเจ็บปวดได้ถึง 80% ทีเดียวนะคะ
น้ำมะนาว ค่ะ อันนี้เป็นทริคนะคะทริคง่ายๆสำหรับใครที่โดนพิษจากสัตว์ทะเลอย่างเช่นพวกเม่นทะเลพวกนี้นะคะเอา
ค่ะ ค่ะ
น้ำมะนาวหรือน้ำส้มสายชูเนี่ยหยดลงไปเลยแล้วมันจะช่วยให้เราบรรเทาพิษได้ค่ะ
ค่ะ
โอ
แล้วมาเดินด้านของกลุ่มของปลาสวยงามที่อยู่ตามแนวปะการังพวกนี้นะคะพวกปลาการ์ตูนนะคะ
้ ค่ะ โอ้น่ารักจังเลยค่ะ
การ์ตูนส้มขาวการ์ตูนอานม้าการ์ตูนอินเดียแดงการ์ตูนมะเขือเทศการ์ตูนลายป้องเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
โอ้ อันนี้ดูคุ้นเคยที่เราดูในภาพยนตร์การ์ตูนนะนีโม่นะคะ
นีโม่นะคะค่ะค่ะ ปลาการ์ตูนเนี่ยเขาจะอยู่กับดอกไม้ทะเล
ค่ะ
ตัวสีขาวๆเนี่ยเป็นดอกไม้ทะเลนะคะ
อืมค่ะ
ซึ่งเป็นบ้านของเขานั่นเองนะคะ
โอ้น่ารักมากเลยค่ะคุณผู้ชม
ถ้า เราดูภาพยนตร์เรื่องนีโม่เนี่ยจะนึกออกว่า
อืม
ปลาการ์ตูนอาศัยดอกไม้ทะเลเป็นบ้านเป็นที่หลบภัย
อ๋อค่ะเขาจะไปจุ๊กจิ๊กจิ๊กกับดอกไม้ทะเล
ดอก ดอกไม้ทะเลอาศัยปลาการ์ตูนเป็นที่ล่อเหยื่อเข้าไปเพราะว่าเขาเป็นสิ่งมีชีวิต
<laughs> ค่ะ อืม
เขาต้องกินอาหาร
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสองสิ่งนี้ก็พึ่งพาอาศัยกันนะคะ
โอ้ ค่ะเป็นการเกื้อหนุนกันภายในผืนทะเลของเรานะคะโอ้สวยงามมากอันนี้เป็นโซนของปลาสวยงามตามแนวปะการังถูกไหมคะต่อไปอีกโซนหนึ่งค่ะพี่โหน่ง
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปโซนของปลาเศรษฐกิจถ้าเราพูดถึงปลาเศรษฐกิจเนี่ยนึกถึงบนโต๊ะอาหารแล้วเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ เราได้ทานกันอยู่ทุกๆวันว่า
<laughs> ค่ะ
เป็นปลาอะไรมั่งเดี๋ยวไปถึงตรงนั้นแล้วเราจะนึกเมนูออกเลยว่าเดี๋ยวมื้อนี้เราจะทานอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ สงสารปลาจังเลย
ค่ะ
<laughs> โอเคค่ะโซนปลาเศรษฐกิจ
ค่ะเดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆนะคะ
ค่ะอืมแล้วอย่างที่นี่เนี่ยนักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยวเยอะไหมคะพี่โหน่ง
ค่ะ ก็ เยอะมากค่ะเพราะว่าเราเปิดให้ชมฟรีทุกวันค่ะ
อ๋อคุณผู้ชมฟรีนะคะสำคัญมาก
ชมฟรีทุกวันค่ะเข้ามาไม่ต้องซื้อบัตรซื้อตั๋วไม่ต้องเสียสตางค์นะคะ
อืมถึงว่าค่ะวันนี้แขกเยอะเลย
แต่เดี๋ยวทางด้านประตูออกมีตู้พิเศษให้ค่ะ
ค่ะ
ขาออก
เป็นตู้บริจาคนะคะช่วยกันนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ อาละตรงนี้เนี่ยเป็นปลาเศรษฐกิจนะคะ
อ่าค่ะ
อย่างเช่นตัวนอนอยู่สีดำๆนี่เป็น
โอ้
ปลาดุกทะเลนะคะ
โอ้เขากลมกลืนมากเลยนะคะบางทีมองไม่รู้ว่าเป็นปลาเลยตัวใหญ่มากเลย
ค่ะ ปลาดุกทะเล
ค่ะ
เมนูนี้ก็คือผัดฉ่า
โอ้ปลาดุกผัดชาแน่
นะคะส่วนจุดตัวนี้หน้างอนงอนขึ้นนี่เป็นกระรังหน้างอนนะคะ
กับ หน้าเขางอนจริงๆนะคะ
หน้าของเขางอนขึ้นกระรังหงหรือปลาจักรพรรดิก็ได้บางที่เรียกว่าเก๋าหนูนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
ตัวนี้เป็นปลาเศรษฐกิจที่มีราคาแพงมากๆเลยเวลานี้
ตัวใหญ่ด้วยแพงด้วย
อยู่ที่กิโลสูงถึง 3,000 บาททีเดียวนะคะคุณน้อง
โอ้ แพงจริงๆค่ะ
ก็ รสชาติของเขาเนี่ยจะอร่อยมากๆลองไปหาทานดูนะคะ
โอ้3,000 บาท
อย่างเช่นบนโต๊ะอาหารเราที่ทานหอยนางรมเห็นไหมคะ
อ๋อจุดนี
อันนี้จะเป็นลักษณะของหอยนางรมแบบแขวน
้นะคะ ค่ะ
นะคะ
อันนี้ก็คือชาวประมงเขาก็จะเลี้ยงกันลักษณะนี้หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
เป็นแขวนลงมาในทะเลอืมค่ะ
ใช่ค่ะ แขวนไว้
ค่ะ
7 เดือนก็เอามาเฉาะเป็นหอยนางรมสดขาย
อื
ที่ตลาดนะคะ
ม ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งก็คือแบบติดหลักเห็นไหมคะ
อ๋อแบบติดหลักแบบนี้ตามค่ะ
อย่างนี้ แบบติดหลัก อันนี้จะเป็นหอยนางรมขนาดใหญ่หรือเราเรียกว่าหอยตะโกง
ค่ะ
นะคะ ส่วนปลาอีกตัวหนึ่งที่มีเงี้ยงพิษนะคะ
โอ้ เต็มเลย ค่ะ
ก็คือปลาปิ่นแก้ว
ค่ะ
นะคะปลาปิ่นแก้ว
โอ้เยอะเลยนะคะตู้นี้
เขาจะ มีคือว่าเขาจะอยู่กันเป็นฝูงอะนะคะ
อืมค่ะ
แล้วฝูงหนึ่งหลายร้อยหลายพันตัวเวลาชาวประมงได้เนี่ยจะได้ทั้งฝูงเลย ค่ะ
เวลาเขาหว่านแหหรืออะไรก็แล้วแต่ขึ้นมาทั้ง่ฝูงเลย
ใช ใช่ใช่ไม่แพงมากค่ะ
<laughs> อยู่เกาะกลุ่มกันนะคะ
ค่ะก็มาเรื่อยๆก็จะเป็นปลากระพงแดงตัวนี้เราก็ได้ทานบ่อยๆค่ะใช่
อืม อ่านี่เราคุ้นเคยใช่ค่ะเราคุ้นเคย
ค่ะอยู่บนโต๊ะอาหารของพวกเราไม่แพงมาก
ปลาทอดต้มยำปลาเอยนะคะปลากระพงตัวนี้
ใช่ข้าวต้มปลา
<laughs> อุ้ยใช่ใช่ค่ะ
ต้มยำปลานะคะ
แหม
ค่ะ
วันนี้เรามาเที่ยวเราทำให้นึกถึงอาหารนะคะแปลกจังเลย
มา ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปในเฟสที่2ที่เราต่อเติมเพิ่มอีก 50 ล้านบาทนะคะตรงนี้เราได้งบประมาณเพิ่ม
<laughs> ได้ค่ะโอ้นะคะ ค่ะพี่โหน่งคะตรงนี้เรามาถึงโซนของอะไรคะพี่ตรงนี้
ตรงนี้นะคะก็เป็นเฟสใหม่ที่เราได้งบเพิ่มอีก
ค่ะ
50 ล้านบาทนะคะก็จะเป็น้
โอ ค่ะ
กฎเหล็กของความอยู่รอดก็จะมีหลายๆชนิดรวมกันอย่างเช่นฉลามนะคะ
อ๋อตัวฉลาม
ฉลามเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็น2กลุ่ม
ค่ะ
ก็คือกลุ่มที่ว่าอยู่ระดับกลางน้ำหรือผิวน้ำ
อืมตัวนี้
กับกลุ่มที่อยู่หน้าดินกินแล้วนอน
ค่ะ
แต่ตอนนี้ลุกขึ้นมาว่ายน้ำใช่ค่ะตัวจุดๆนี่ก็คือฉลามหน้าดินเป็นฉลามกบหรือฉลามขี้เซานะคะ
อ๋อ ตัวเจ้าตัวจุดๆนั่นใช่ไหมคะหน้าดิน อืม
ฉลามที่ต้องว่ายน้ำตลอดเวลาคือกลุ่มที่อยู่ข้างบนตัวข้างบนเราเรียกว่าฉลามหูดำทำไมถึงจะต้องว่ายน้ำตลอดเวลาทราบไหมคะ
ตัวสีขาวๆค่ะอ๋อ เพราะว่าอะไรคะพี่หนง
เขาจะต้องอ้าปากว่ายน้ำเห็นไหมสังเกตดูเพื่อที่จะให้น้ำของเขาเนี่ยไหลผ่านเข้าไปในปากเป็นการแลกเปลี่ยนออกซิเจนเข้าไปหายใจ
ค่ะ อ๋อก็คือการหายใจของเขามันต้องใช้การว่ายให้น้ำมันผ่านเข้าไป
ใช่ ใช่ ถ้าเราจับฉลามตัวนี้พวกนี้มัดไว้ตายแน่นอนเลยค่ะค่ะ
อืมถึงว่าเวลาเราเห็นข่าวเวลาเขาติดอวนชาวประมงแล้วเขาตายเพราะอย่างนี้นี่เองอ๋อ
ใช่ค่ะใช่ ถ้าเกิดว่า ฉลามกบ
ค่ะ
เป็นฉลามหน้าดินกินแล้วนอนพวกนี้จะมีบุญไม่ต้องว่ายน้ำกบดานอยู่กับดินแล้วก็ขยับกระพุ้งแก้มของเขาเข้าออกก็จะมีการแลกเปลี่ยนออกซิเจนเข้าไปหายใจแล้ว
อยู่ติดอยู่กับดิน <laughs> อืมไม่จำเป็นต้องว่ายเหมือนท่านฉลามที่อยู่ข้างบนนะคะโอ
ค่ะ เดี๋ยวก็มาตรง้นี้นะคะก็จะเป็นกระรังหน้างอนยังเด็กอยู่เมื่อกี้เราผ่านมาจะเป็นกระรังหน้างอนที่โตขึ้นสามารถที่จะบริโภคได้แล้ว
ค่ะ โอ้ยตัวจี๊ด อืม โตไปแพงนะคะเนี่ย
ตอนนี้ก็เหมือนทำท่าจะหลับนะคะ
<laughs> ค่ะอืม
ค่ะ แล้วก็กลุ่มของปลาสวยงามอย่างเช่นปลา
โอ้สีแดงแปรดเลยค่ะ
ข้าวเม่านะคะค่ะก็จะให้สีสันสวยงามมากทีเดียวนะคะ
ค่ะ
กระรอกลายแดง
โอ้น่ารักนะคะ
กระรอกลายแดง
ค่ะเขาอยู่กันเป็นกลุ่มๆอย่างนี้ใช่ไหมคะพี่
เป็นกลุ่มๆแต่ในตู้นี้เราอยากจะสื่อในเรื่องของการจัดสร้างที่อยู่อาศัยให้สัตว์ทะเลมากกว่านะคะ
อ๋อค่ะ
การทำปะการังเทียมอย่างเช่นตามพระราชสวนีของสมเด็จพระนางเจ้าเราจะใช้ตู้รถไฟไปทิ้งไว้ที่ภาคใต้อะไร
ค่ะ อืมรถไฟเก่า
นะคะ
ทิ้งเอาไว้
ทำให้ประชากรสัตว์น้ำเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะคะ
ค่ะ อ๋อ
ปลาตะคองเหลืองเนี่ยเราก็เป็นปลาที่สีสดมากตอนเด็กๆแล้วก็พอเขาโตขึ้นเราก็ไปสามารถบริโภคได้นะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
ค่ะจะเรียกเป็นปลาสวยงามก็ได้หรือว่าเรียกเป็นบริโภคก็ได้นะคะ
เพราะสีสันเขาสวยอยู่แล้วนะคะอุ้ยตรงนี้
กุ้งมังกรปะขาว
ตัวใหญ่มาก <laughs> ค่ะ
จะชอบอยู่ตามเกาะหรือตามซอกหินนะคะ ทางภาคใต้ของเราจะเยอะ
ค่ะตัวนี้ก็ราคาแพงเหมือนกันเวลาที่เป็นอาหารอืม
ค่ะก็หลักพัน ใช่แต่ที่แพงมากๆคือเจ็ดสีสายรุ้ง
เจ็ดสีสายรุ้งโอ้โห
อย่าไปหลักถ้าเราไปภัตตาคารแล้วไปสั่งทานนี่คงจะเช็คออกมาเป็นหมื่นๆเลยนะคะ
โอ้โหก็ดูชื่ออลังการมากเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะตัวนี้นะคะเป็นปลาเศรษฐกิจที่สวยมากเลย
ค่ะ อืม
จุดสีฟ้า
ค่ะอันนี้เรียกว่าปลาอะไรคะ
เราเรียกว่าอุณรุตหรือกุศลาด
กุศลาดโอ้โห
พบมากที่เกาะช้างจังหวัดตราด
ค่ะ
ทางจังหวัดตราดเนี่ยเราจะเรียกว่าปลาย่ำสวัสดหรือปลาย่ำ
อืม
ที่เรียกว่าปลาย่ำปลาย่ำเพราะอะไรทราบไหมคะ
เพราะอะไรคะพี่โหนด
เพราะสีของพื้นของเขาเนี่ยจะเป็นสีสวัสดนั่นเองเห็นไหมคะ
โอ้จริงค่ะสังเกตจากสี
ค่ะค่ะจะอยู่ที่กิโลกรัมละประมาณ800 บาท
อืม
ค่ะ
นะคะมีแต่ปลาแพงๆทั้งนั้น
ส่วน ตัวนี้หมอทะเลยังเด็กอยู่นะคะที่นอนอยู่นิ่งๆเนี่ย
อ๋อปกติถ้าเกิดเขาตัวเต็มที่นี่คือตัวใหญ่มาก
โอ้ได้ 200-300 กิโลเลยค่ะ
โอ้โห
ค่ะ
สุดยอดเลยค่ะปลาที่นี่น่าสนใจทุกตัวเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่มีเงี้ยงพิษแล้วก็สวยงามนะคะก็คือปลาสิงโตนะคะ
ค่ะ อืม ตัวนี้คุณผู้ชมน่าจะคุ้นเคยกันดีนะคะเห็น
เห็นไหมคะว่าครีบของเขาฟูฟ่องอลังการเหมือนเจ้าสาวใส่ชุดราตรีเลยทีเดียว
อ่าใช่ค่ะพี่
เวลาเจ้าสาวใส่ชุดราตรีเป็นไงคะเดินช้าไหมคะ
เดินช้าเชื่องช้า
ค่ะเขาก็ทำให้เขาว่ายน้ำได้เชื่องช้าเพราะฉะนั้นเขาก็เลยมีอาวุธของเขาก็เป็นครีบทั้งหมดเนี่ยเป็นเงี้ยงพิษไว้ป้องกันตัวเอง
อืม เพื่อที่จะไม่ให้ปลาอื่นมากินเขาได่้อ่าค่ะ
ใช ใช่ ใช่ค่ะใช่
อืม
นะคะ
สวยงามมากเลยค่ะคุณผู้ชม
ก็ตู้สุดท้ายน่ากลัวนิดนึงนะคะเป็นไหลมอเล่ลายนะคะไหลมอเล่ลาย
โอ้ น่ากลัวจริงๆค่ะพี่โหน่ง
ค่ะ เพราะว่า
<laughs> ลายพร้อยเลย
ตัวเขาจะยาวประมาณเมตร20ถึงเมตร80เซนเนี่ยนะคะ
อืมค่ะ
ค่ะตัวยาวมากเลยแล้วชอบอ้ยู่ตามซอกหินหรือตามแนวปะการังนะคะ
โอ อ๋อนี่คือเขาซ่อนตัวอยู่ในตามโขดหินใช่ไหมคะที่เรายังไม่เห็นตัวเขาเต็มที่
ใช่ ถ้าเราไปเจอเขาเนี่ยเราอย่าเข้าใกล้เขานะคะเพราะว่าฟันของเขาแหลมคม
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราเข้าใกล้เขาเนี่ย เขาสามารถมองเห็นเราได้
อืม
ถ้าเราไม่เข้าใกล้เขาเนี่ยเขาไม่สามารถมองเห็นเราเนื่องจากว่าสายตาเขาไม่ดี
สำหรับค่ะ อืม ค่ะโอ้ก็สำหรับนักดำน้ำนะคะถ้าเกิดใครไปเจอเจ้าปลาไหลมอลเล่เนี่ยอย่าเข้าใกล้เพราะว่าเป็นอันตรายนะคะฟันเขาแหลมอย่างที่พี่โหน่งได้บอกไว้ค่ะ
อ่า ค่ะค่ะ
อ่าพี่โหน่งตอนนี้เรามาถึงส่วนไหนของสถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำคะเนี่ย
อ๋อ อันนี้ก็เป็นส่วนที่เป็น big tank นะคะเป็นอุโมงค์นะคะ
ค่ะ อืม
ยาว 8 เมตร เราจะใส่ปลาใหญ่ๆใน big tank ของเรานะคะก็มีหลายตัวนะคะอย่างเช่นตัวนี้เป็นฉลามเสือดาวนะคะ
ค่ะ โอ้ ตัวใหญ่มากจริงๆค่ะ ค่ะ
ที่เต้นระบำให้เราดูเนี่ยก็เป็นกระเบนหลังดำนะคะ
อ่า ตัวใหญ่มาก
กระเบนหลังดำ
ค่ะ
แล้วก็ที่กระบินขึ้นบินลงเนี่ยด้านนี้ด้านซ้ายมือเนี่ยนะคะเป็นปลากระเบนนกนะคะปลากระเบนนกนะคะปลากระเบนนก
ค่ะ ค่ะโอ้โหนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ของสถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำแห่งนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะนี่ไงน้องคะหมอทะเลเริ่มโตขึ้นแล้วเราเอาเข้ามาอยู่ใน big tank เห็นไหมคะ
ตัวใหญ่มากค่ะ
เนี่ยค่ะ
ใหญ่จริงๆค่ะหมอทะเล
ค่ะสามารถถึงได้200กิโล300กิโลเลยนะคะ
ก็ที่จริงเขาก็เป็นสัตว์เศรษฐกิจเหมือนกันหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะเนื้อเขาแพงมากถ้าเกิดได้50กิโลขึ้นเนี่ยหลักแสนแล้วนะคะ
รับประทานได้ ค่ะ
ค่ะ
ที่นี่ปลา สวยงามแถมยังมีราคาแพงเป็นปลาเศรษฐกิจ แล้วก็เป็นปลาที่เราสามารถบริโภคได้ทุกวันด้วยโอ้โหสุดยอดเลยค่ะรวมกันอยู่ที่นี่นะคะสถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำนะคะ
ค่ะ
แหม
ส่วนใน Big Tank เนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมหรือว่า
ค่ะ
นักท่องเที่ยวอยากจะแวะเที่ยวชมและอยากดูนักดำน้ำที่มาป้อนอาหารสัตว์น้ำ
ค่ะ
โชว์ทุกๆวันเนี่ยก็ในเวลาบ่าย2 โมงของทุกวันค่ะ
โอ้โห
ค่ะเราจะมีนักดำน้ำมาป้อนอาหารปลากระเบนหลังดำ
ค่ะ
ฉลามเสือดาวปลาโรนัน
ค่ะ
และปลากระเบนนกนะคะค่ะ
โอ้โหค่ะคุณผู้ชมคะที่นี่นะคะบ่าย2 โมงมีการโชว์นักดำน้ำมาป้อนอาหารปลาแล้วก็ที่สำคัญไม่เสียค่าบริการในการเข้าชมที่นี่ด้วยอีกอย่างหนึงค่ะพี่โหน่งอยากให้พี่โหน่งฝากถึงเบอร์โทรศัพท์ติดต่อว่าถ้าเกิดนักท่องเที่ยวเขาอยากที่จะทราบรายละเอียดเนี่ยมีสามารถติดต่อได้ที่ไหนบ้างเบอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ สำหรับเบอร์โทรนะคะก็ทำหนังสือเรียนผู้อำนวยการศูนย์นะคะถ้าเกิดว่าเป็นทางการนิดนึงนะคะเพื่อที่จะมีวิทยากรบรรยายในการเข้าชมนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ ก็อย่างพี่โหน่งแบบนี้นะคะ
ค่ะก็ ทำหนังสือแฟกซ์มาที่เบอร์แฟกซ์ 039 433 209 ค่ะ
อืมค่ะคุณผู้ชมคะก็อย่าลืมแวะเวียนมาเที่ยวที่นี่นะคะรับรองว่ามีความสุขมากได้ความรู้รู้จักปลาหลายชนิดสวยงามถ่ายรูปเก็บบรรยากาศก็ได้นะคะยังไงวันนี้นิวต้องขอขอบคุณพี่โหน่งมากเลยค่ะที่ให้ความรู้เราที่นี่ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะที่นี่ยังไม่ได้มีอยู่แค่นี้เรายังมีกระชังปลากลางแจ้งที่ทำให้คุณผู้ชมเนี่ยสามารถสัมผัสกับชีวิตของปลาจริงๆนะคะในน้ำจริงๆเลยเดี๋ยวติดตามได้ค่ะ
Down here all the fish is happy. The fish on the land ain't happy. They in for a worse fate.
Guess who's gonna be on the plate?
Under Sea, under the sea. Naturally, even the sturgeon down the bay, they get the ocean to play. Spirit, hear it under the sea.
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะนิวก็มาอยู่ที่กระชังปลากลางแจ้งค่ะอยู่กับหัวหน้าธกรนะคะค้าขายกิจทวัฒน์ค่ะสวัสดีค่ะหัวหน้า
สวัสดีครับผม
ค่ะหัวหน้าคะจุดนี้เนี่ยเป็นจุดกระชังปลาที่สำหรับทำอะไรบ้างคะท่านหัวหน้า
ตรงนี้ถ้าเต็มมันเป็นหน่วยสาธิตการเลี้ยงสัตว์น้ำภายในอ่าวคุ้งกระเบนนะตามภารกิจ
อืมค่ะ
ส่วนหนึ่งของกรมประมงภายใต้ศูนย์โครงการพระราชดำริ
ค่ะ
ของที่เนี่ยครับทีนี้ จุดที่เราสาธิตเนี่ยเป็นเรื่องของกิจกรรมทางการทำฟาร์มทะเล
อืมค่ะ
ทีนี้เราในปัจจุบันเนี่ยเราแฝงเรื่องการท่องเที่ยวเข้ามาอยู่
ค่ะ
ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นคอกปลาขนาดใหญ่ซึ่งเราก็จะเลี้ยงเขาเป็นพ่อแม่พันธุ์
ค่ะ
นะครับ
โอ้เนี่ย
แต่สิ่งหนึ่งที่เราทำเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวคือลักษณะการโชว์การให้เหยื่อ
ค่ะ โอ้
นะครับ
ไวมากเลยค่ะ
อันนั้นจะเป็นปลาโมงนะครับซึ่งเป็นปลาธรรมชาติจากอ่าวคุ้งกระเบนเนี่ยแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เขาสามารถจะเห็นเหยื่อในอากาศ
อ๋อเขาถึงวิ่งว่ายตามไปได้
นะครับ เราโยนไปตรงไหนเขาก็ไปรับเหยื่อได้
ค่ะ
นะครับ
อันนี้ก็คือเป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวส่วนมากให้ความสนใจในกิจกรรมของการให้อาหารปลาใช่ไหมคะ
ครับถือว่าเป็นไฮ้ไลท์มาก
โอ อันนี้คือตัวอะไรปลาอะไรคะท่านหัวหน้า
อัน ตัวนี้เราเรียกฉลามเสือดาวนะครับซึ่ง เราเลี้ยงเขามานานแล้ว
ค่ะ
เป้าหมายของเราก็คือเราต้องการจะให้เขาเป็นพ่อแม่พันธุ์ที่นี่
อืมค่ะ
แต่ในระหว่างนี้ก็คือ เราก็เลี้ยงเขาแบบให้เราสามารถจะใกล้ชิดเขาได้
ค่ะโอ้โฮเห็นว่าเชื่องมากเลยนะคะแต่จริงๆแล้วนิสัยของเขาตามธรรมชาตินี่เขาเชื่องอย่างงี้ไหมคะเจ้าฉลามตัวนี้
นะครับ ครับ ก็เชื่องแต่ไม่เชื่องเท่านี้
อืมเพราะอันนี้เราเลี้ยงเขาไว้
เราเลี้ยงเขา
คุณผู้ชมก็ต้องให้ความระมัดระวังนะคะถ้าเกิดว่าไปดำน้ำหรือว่าไปเที่ยวแล้วเจอเขาเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะเข้าไปคลุกคลีกับเขาได้อย่างนี้นะคะก็ต้องให้ความระมัดระวังด้วยอย่างน้อยเขาก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นสัตว์ มีสัญชาตญาณอยู่นะคะอันนี้ก็เป็นแบบ ผู้เชี่ยวชาญพี่เขาก็สามารถที่จะให้กับมือได้เพราะว่าเลี้ยงไว้นานแล้วอะค่ะ
ครับ
แล้ว ปีปีหนึ่งเนี่ยมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่นี่เยอะไหมคะท่านหัวหน้า
เยอะครับแต่ว่ายังถ้าเทียบกับที่อื่นเนี่ยยังถือว่าน้อยเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเราเพิ่งจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการไม่นานนี้เอง
อืมค่ะ
นะครับแต่จริงๆเรา หน่วยเนี่ยทำงานตั้งแต่ปี37แล้ว
ค่ะ
นะครับเริ่มดำเนินการมาเรื่อยๆ
อืมค่ะ
แล้วก็มีการพัฒนา
อืม
ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงแผน15ปีของที่ผมมารับงานผมมารับงานวันที่1เมษายน 39นะครับ
อ๋อค่ะ
แผน15ปีเนี่ยเราจะต้อง ขยายแล้วก็ทำพื้นที่ให้มั่นคงแข็งแรงแล้วก็ถ้าเป็นแผน20ปีจุดนี้จะถูกขยับออกไปด้านนอกอีก
ค่ะ อ๋อค่ะก็คือเพิ่มพื้นที่ออกไปอีกนะคะ
นะครับ ครับก็จะได้เป็นหน่วยที่สามารถใช้ในการศึกษาวิจัย
อืมค่ะ
ทางด้านเกี่ยวกับการทำฟาร์มทะเลที่น่าจะเป็นจุดสำคัญแห่งหนึ่งของภาคตะวันออก
อืมค่ะ
นะครับ แล้วในขณะเดียวกันเรื่องการท่องเที่ยวก็ยังคงให้เป็นปัจจัยหลักด้วย
ค่ะ
นะครับ
แล้วอย่างตรงกระชังปลาเนี่ยค่ะถ้าเกิดนักท่องเที่ยวเขาสนใจที่จะมาเที่ยวชมหรือว่าสนใจที่จะมาร่วมกิจกรรมให้อาหารปลาเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาได้ทุกวันไหมคะท่านหัวหน้า
ได้ทุกวันเปิดทุกวันนะครับแต่ว่าถ้าหลัง
ค่ะ
หลังหมดแสงไปแล้วเราไม่อยากให้ใครเข้ามานะครับเพราะว่า
อืมก็คือค่ะ
ขอให้เป็นส่วนของราชการซึ่งเราปิด ไม่นั้นปลาเขาจะ
อืม
ไม่ได้มีโอกาสได้พักผ่อนใช่
ไม่ได้พักผ่อน ก็คือง่ายๆนะคุณผู้ชมเปิดทุกวันเหมือนเวลาราชการ8โมงเช้าถึง4โมงเย็นนะคะแค่นี้ก็สามารถมาท่องเที่ยวกันได้นะคะผู้ปกครองพาลูกๆหลานๆมาท่องเที่ยวได้ดูชีวิตของสัตว์ทะเลอย่างใกล้ชิดได้ที่นี่ค่ะแล้ว
ครับ
เส้นทางการเดินทางนะคะก็ไม่ไกลห่างจากบริเวณของสถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำเนี่ยแค่ไม่
1 กิโลเท่านั้นเอง
ประมาณ 1กิโลเท่านั้นเองค่ะเดินทางมาง่ายมากแล้วก็
ครับ
เจ้าหน้าที่ที่นี่ทุกคนนะคะ มีไมตรีจิตน่ารักทุกคนค่ะพร้อมที่จะให้บริการให้อาหารปลาโชว์นะคะหรือว่าถ้าเกิดนักท่องเที่ยวคนไหนเนี่ยอยากที่จะให้อาหารปลาเองเนี่ยก็ต้อง อาศัยพี่ๆพวกนี้นะคะสามารถไปอยู่ในตำแหน่งของพี่ได้เลยค่ะแต่ก็ต้องให้ความระมัดระวังด้วยค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณท่านหัวหน้าธกรมากค่ะที่มาให้ความรู้แล้วก็มาประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดจันทบุรีในวันนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ลงได้ ครับ ครับสวัสดีครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะหมดช่วงแรกกันแล้วค่ะแต่ว่ายังมีช่วงที่2รอคุณผู้ชมอยู่ช่วงที่2ของรายการ Siam FreeStyle ก็จะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปรับประทานอาหารอร่อยๆติดตามชมได้ในช่วงหน้าค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะมาพบกับช่วงที่ 2 ของรายการ Siam FreeStyle ค่ะวันนี้ค่ะร้านอาหารที่เราพามาก็คือร้านยายตุ๊ซีฟู้ดค่ะตอนนี้นะคะนิวอยู่กับคุณนิกคุณพาขวัญค่ะซึ่งเป็นลูกสาวของยายตุ๊สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณนิกคะวันนี้เห็นเมนูมากมายเลยอยู่บนโต๊ะเนี่ยอยากให้คุณนิกเนี่ยช่วยแนะนำว่าแต่ละอย่างเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรบ้างค่ะ
ก็อย่างแรกนะคะก็จะมีปลากระพงทอดราดน้ำปลานะคะจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็จะเป็นปูนิ่มทอดกระเทียมค่ะ
จานนี้นะคะน่ากินมาก
ค่ะแล้วก็จะเป็นหอยตลับผัดโหระพาค่ะ
ค่ะและอย่างจานนี้คะ
ที่ อันนี้คือยายโต๊ะสามเซียนค่ะ
ยายตู้สามเซียนโอ้โหคุณผู้ชมคะชื่อยายตู้สามเซียนแสดงว่าต้องเป็นเมนูขึ้นชื่อของที่นี่
ใช่ค่ะ
คิดค้นที่ร้านยายตู้ซีฟู้ดโดยเฉพาะนะคะถ้าเกิดใครไปรับประทานที่อื่นเนี่ยรับรองไม่มีแต่ที่นี่มีแน่นอนกับยายตู้สามเซียนค่ะแล้วส่วนมากเนี่ยเมนูตรงบนโต๊ะเนี่ยก็จะเป็นที่ นักท่องเที่ยวมาสั่งเป็นประจำ
ใช่ค่ะ
นะคะคุณผู้ชมคะอย่างนี้แล้วรอช้าไม่ได้ค่ะขออนุญาตเลยเริ่มกันที่เมนูนี้เลยนะคะที่ถือว่าเป็นของขึ้นชื่อของยายตู้ซีฟู้ดก็คือยายตู้สามเซียน
ค่ะ
โอ้คุณผู้ชม นี่นะคะหอยเชลล์ตัวใหญ่มากค่ะ โหคุณผู้ชมคะมาทะเลนะคะได้รับประทานอาหารสดๆแบบนี้ที่ร้านยายตู้ซีฟู้ดถือว่าสุดยอดจริงๆค่ะคุณผู้ชม ค่ะคุณนิกคะอยากทราบว่าเมนูยายตู้สามเซียนเนี่ยสามเซียนเขามีอะไรบ้างอะคะในนี้
สามเซียนก็จะมีปลากระเบนค่ะปลาฉลามแล้วก็เอ็นหอยเชลล์ค่ะ
ค่ะ โอ้โหนะคะ ปลากระเบนปลาฉลามแล้วก็เอ็นหอยเชลล์เป็นยังไงคะ วัตถุดิบของเมนูนี้สุดยอดทั้งนั้นเลยค่ะต้องมาชิมที่นี่ค่ะร้านยายตู้ซีฟู้ดเอาละค่ะคุณนี้คะอยากจะสอบถามว่าสมมุติว่านักท่องเที่ยวเนี่ยที่เขาผ่านไปผ่านมาอยากที่จะมาลองลิ้มชิมรสที่ร้านอาหารยายตู้เนี่ย เปิดบริการวันไหนบ้างตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
ค่ะร้านเยตูนะคะเปิด9โมงเช้าค่ะปิด3ทุ่ม
ค่ะ
เปิดทุกวันค่ะแล้วก็
โอ้ทุกวัน
ห่างจากวงเวียนปลาพยูนค่ะ4กิโลเมตรค่ะมาทางซ้ายมือค่ะ
ไม่ไกลเลย ค่ะแล้วถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวที่เขาผ่านไปผ่านมาอยากที่จะโทรมาสำรองที่นั่งก่อนเงี้ยมีเบอร์โทรศัพท์ติดต่อยังไงบ้างคะคุณนิก
ค่ะเบอร์โทรนะคะ039 369 265ค่ะ 086 138 1705ค่ะ ร้านของเรานะคะมีปูม้าสดๆนะคะแล้วก็ไม่ใช่แต่ในบนโต๊ะนะคะ ของเรายังมีอาหารทะเลสดๆอีกหลายอย่างเลยค่ะยังไงก็ แวะมาชิมกันนะคะ ของเรามีลูกเรือออกเองค่ะ
ค่ะและคุณนิกคะแล้วอย่างอาหารทะเลสดๆเนี่ยก็คือส่วนมากก็จะเป็นในย่านนี้สดๆจากทะเลมาถึงร้านยายตุ๊ซีฟู้ดเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืมแล้วอย่างที่บอกว่าลูกเรือออกไปเองนี่หมายความว่ายังไงคะคุณนิก
หมายถึงว่าเราจะมีชาวประมงอะค่ะพี่มาส่งให้ที่ร้านสดๆใหม่ๆทุกวันค่ะ
อืม สุดยอดค่ะคุณผู้ชมคะเป็นยังไงคะของทะเลสดๆนะคะจากประมงพื้นบ้านแถวนี้สดจากทะเลมาถึงจานคุณที่นี่นะคะรับรองทุกอย่างปูม้าเอยกุ้งเอยปลาหมึกเอยปลาเอยที่นี่ยายตุ๊ซีฟู้ดรับรองว่าสุดยอดจริงๆค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเสาร์อาทิตย์นี้นะคะถ้าเกิดยังไม่มีโปรแกรมที่จะไปที่ไหนเนี่ยตามรอย Siam FreeStyle ได้เลยไม่ว่าจะเป็นที่สถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำนะคะตอนเที่ยงเนี่ยหิวๆมาที่ร้านยายตุ๊ซีฟู้ดได้เลยรับรองว่าอาหารทะเลอร่อยถูกปากแน่ๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะรายการ Siam FreeStyle ค่ะหมดเวลาลงแล้วค่ะถ้าเกิดอยากติดตามรายการ Siam FreeStyle นะคะก็ทุกวันศุกร์เวลา 15:30 น.ถึง 16 น.ค่ะสำหรับวันนี้นะคะนิวกับคุณนิกขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ